กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ครับท่านผู้ชมครับผม กล่องก็มาแล้ว สั่งสีดำได้สีฟ้า <laughs> เนี่ย สั่งหน้าดำนะฮะ ได้สีฟ้า ช้าสองวันนะสั่งวันศุกร์ที่แล้วนะ ส่งวันจันทร์นะวันเสาร์ส่งได้ไม่ส่งครับ นะก็มาแล้วนะกล่อง อันนี้กล่องห้า ห้าจุดสองนะท่านผู้ชม นะอาจจะ ใหญ่นิดนึงครับผม นะ สำหรับท่านผู้ชมก็ที่ไม่ชอบความใหญ่นะ ห้าจุดสอง นะ ถ้าใส่ สี่จุดสอง ก็ ก็จะ เล็กนิดนึงครับผมตอนนี้ก็ ห้าจุดสอง นะถ้า สี่จุดสอง ก็ จะเตี้ยนิดนิดนึงครับผมนี่ ลงอีกนิ้วหนึ่งแต่ เนี่ยคาปานี่แหละครับผมนี่ ประมาณนี้นะ ก็น่าจะพอดีนะ ความอลังการนะ มันก็ให้มันสมกับ รุ่น ห้าพัน <laughs> นะน่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชม พอ switching ก็ เป็นรุ่น หกพัน วี เอ นะ สี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะลองลองดูนะเอา สี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ คูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คูณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับนะ ก็คือกำลังวัตต์นะ นี่ก็ ใช้กล่องใหญ่ก็เพราะ คาปาเนี่ยมัน มันสูงอะ ท่านผู้ชม นี่ คาปาก็ สามนิ้วแล้วนะฮะ เราจะใช้ สี่จุดสอง นิ้ว มันก็แค่ ห่างแค่ สองมิลนะจากฝามันก็นิดเดียวนะผมก็เลย เอา ห้าจุดสอง นะเผื่อเรายกขึ้นมาอีก อ่ายกจากพื้นขึ้นมา สิบห้า มิลนะฮะ ก็เหลือสัก นิ้วหนึ่งนะ ก็ยัง ให้มันดูอลังการนะ กล่องใหญ่นะฮะท่านผู้ชมครับผม ห้าจุดสอง นิ้วเพราะว่าจะหา สี่จุดสอง มันห่างกัน ร้อยกว่าบาทนะก็เลย เอาใหญ่ไปเลย <laughs> ห้าจุดสอง ว่าจะเอา กล่องห้านิ้วมันก็มีนะกันนะครับกล่องห้านิ้วแต่ ท้ายไม่สวยนะท่านผู้ชม ไอ้รุ่น มันก็ถูกลงนะรุ่นสอง ไฟสองฝั่ง แล้วก็เสียค่าค่าไฟเพิ่มนะท่านผู้ชมก็หลอดไฟนี่ผมผมมีอยู่นะเนี่ยหลอด สั่งสีดำได้ได้สีฟ้านะสั่งสีฟ้าได้สีดำนะ <laughs> ช้าไป หนึ่งวันนะ มันจะ เนี่ยสั่งสีฟ้าได้สีดำนะสั่งสีดำได้สีฟ้านะท่านผู้ชม เนี่ยประมาณนี้ มีร้านหนึ่งฮะ กล่องเนี่ย ห้าจุดสอง นี่แหละ พันสอง โอ้โห ผมยังเสียดายอยู่ สงสัยน่าจะหมดแล้วผมไป ของ ห้าจุดสอง ลึก ยี่สิบ นะ พันสอง โอ้โห ถือว่าถูกนะฮะ รวมส่งแล้ว พันสองร้อยหกสิบ บาท หกสิบห้า บาท หาไม่เห็นเนี่ย ว่าจะเอากล่อง ยี่สิบห้า นิ้ว อ่า ยี่สิบ นิ้วเนี่ย เนี่ย หน้านี้แหละ สีฟ้าเนี่ย น่าจะหมดเลย เลยได้ สิบหก นิ้วนะฮะ ลึก สิบหก นะฮะ แต่มันก็ อลังการเหมือนกันครับท่านผู้ชมนะ เอ่อ เราได้ความใหญ่นะ เน้นความใหญ่ <laughs> กระปาก็ใหญ่ อ่า กล่องก็ใหญ่นะ สวิตชิ่ง สี่สิบ แอมป์ อันนี้ผมก็เอาไม้ให้ชมนะ เดี๋ยวก็จะลองวางดูครับท่านผู้ชมครับผม เราลองวางดูนะ บุ๊บ อืมอืม ฮะ โอเคนะ อ่า ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร เพราะคาป่านะ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่สวิตชิ่งก็ตรงนี้ก็นี่ ก็น่าจะโออยู่นะ สำหรับกล่อง ห้า ห้าจุดสอง ใหญ่โตมโหฬารนะท่านผู้ชม นะก็ถือว่า สวยงามนะ นะพวกนี้ก็ จะเริ่มประกอบแล้วนะท่านผู้ชม นี่มาอัปเดตให้ดูนะ อุปกรณ์ก็ครบนะ นี่ก็มาครบแล้วนี่ก็ฟิล นะ นี่ก็ volume ก็มาครบแล้วครบหมดแล้วนะท่านผู้ชมครับ เหลือแต่ พัดลมนะแค่นิดเดียว จะใหญ่นิดนึงนะท่านผู้ชมครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ นะ ที่ชอบเล็กๆบางๆก็ ใช้สัก สี่จุดสอง นะ ก็ได้เหมือนกัน สี่จุดสอง ก็ลงได้นะแต่ผม เน้นแบบ ให้มันดูแบบ ใหญ่นะอลังการ <laughs> อลังการนะ นะ อลังการ เราจะให้มันรู้ว่าเออ ท่านนี้นะเราขับเบส เพราะผมมี กล่องสามนิ้วอยู่นะ เนี่ยที่ใช้กับ ที่ใช้ switching สามพัน วี เอ นะอันนี้มัน หกพัน วี เอ นะก็ ถ้าเราเอาลง rack เดียวกันนะ กล่อง rack เดียวกันมันจะสวยนะท่านผู้ชมถ้าลงลงกล่อง rack ปุ๊บ เราก็ โอ้อันนี้เบสนะอะไรประมาณนี้มันก็จะ ดูดีนี่ไฟหน้าสีฟ้านะนะแต่ผมสั่งว่าจะผมสั่งมาสีดำแต่เขาเอาสีฟ้ามา คอยดูถ้าเราสั่งสีฟ้ามันจะเอาสีดำมา <laughs> สั่งสีฟ้าเอาสีดำมาให้สั่งสีดำเอาสีฟ้ามาให้นะสีเขียวมาให้นะ อันนี้ก็ ก็ถือว่าแพงอยู่นะพัน พันสองร้อย ยี่สิบบาท พันสองร้อยกว่าบาท อีกร้านหนึ่ง หาไม่เห็นครับ ยี่สิบ นิ้ว ลึก ยี่สิบ เนี่ย ห้าจุดสอง เหมือนกันครับ หน้าเหมือนกันนะแต่มันลึก ยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า บาท โอ้โห ผมยังเสียดาย ถ้าเห็น ถ้าได้กล่องนั้น โอ้โห ยี่สิบ นิ้ว ผมก็จะไปเปลี่ยนนะ แล้วก็บุบมาด้วยนะ นี่ กล่องบุบมาด้วยนะ นี่ บุบมา หูบุบมานะ มันเหมือนกับ มันพังมาจากร้านน่ะนะฮะ เนี่ย ลักษณะ แล้วขายของ กลัวขายไม่ออก ขายไม่ได้ก็เอามาให้เรานะกลัวลักษณะ อย่างนั้นไม่ ผมสั่งวันศุกร์ สั่งวันศุกร์นะฮะ ศุกร์ที่แล้ว มันจะส่งวันเสาร์ก็ไม่ส่งนะฮะ มาส่งวันจันทร์นะ ลักษณะ เหมือนกับ นะ หาของส่งเราไม่ได้นะ แล้วเอาวันเก่ามาเนี่ยนะ ในบุบนะ สีหลอก สั่งออนไลน์ก็ต้องทำใจหน่อยนึงครับผม ถ้าเราไปซื้อเองมันก็ เสียเวลาหน่อยนึง แล้วก็เมื่อยเราหน่อยนึงครับ ทำใจครับผม เรานัก ดี ไอ วาย นะฮะ หัว หู เนี่ย สีหลอก แต่ก็ ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะ แต่ถ้าเราทำขายมันไม่ ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ ท่านผู้ชม มัน เสียยี่ห้อเรานะ ถ้าถึงว่าถ้าเราทำขายเราต้องหาร้านที่ ดีหน่อยนึงครับ อันนี้ผมทำใช้เองนะ ทำให้ ท่านผู้ชมดูนะ เนี่ย สีมันลอกนะ หู เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่นี่ ที่ไอ้ยึดกล่องนะ งอด้วย แล้วก็สีแตกด้วยนะ ไม่โอฮะให้คะแนนก็ ประมาณสี่หรือสามอะไรประมาณนี้ เนี่ยก็กล่องใหม่ฮะ ลงเรียบร้อยนะ เอามา เดี๋ยว คลิปหน้าก็จะทำการทดสอบ สวิตชิ่งแล้วก็ ทำการประกอบ เลยนะ แล้วก็ลองนะ ก็ดีนะ อาจจะ บางท่านบางคนก็อาจจะอู้อลังการใหญ่ <laughs> นี่ประมาณนี้ เนี่ย ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ถูกใจผมอยู่ ใหญ่ คลิปนี้เอามาให้ชมนะสำหรับกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคลิปหน้า ก็จะทำการ ลั่น สวิตชิ่งตัวก่อนที่เราก็จะลงกล่องนะไม่ใช่ว่าลงกล่องแล้วค่อยค่อยลองนะ เราลองก่อนดีกว่านะลอง ลอง switching ลองอุปกรณ์ให้ครบแล้วว่ามันดัง นะ แล้วค่อยลงกล่องนะ ไม่งั้นมัน ลื้อแล้วลื้ออีกลื้ออีกลื้อแล้วนะท่านผู้ชมครับผม อันนี้ผมมาลงไว้ให้ให้ดูนะแต่จะลงท่านี้นะ ถ้ามันไม่ติด นะ ไม่ติดน็อตตรงไหนก็จะลงแบบนี้นะ นี่ ถ้าไม่ติดน็อตก็จะลงแบบนี้นะอะไรประมาณนี้ นะ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม เออ อันนี้มัน งานงอกแล้วท่านผู้ชมไอ้รุ่นนี้ เอาหน้าออกไม่ได้ เออ ไอ้ตัวใหญ่เอาหน้าออกไม่ได้ <laughs> โอ้โห เนี่ย ไอ้ไอ้ตัวใหญ่หน้าออกไม่ได้นะท่านผู้ชม โอ้ผมนึกว่ามันเอาหน้าออกได้ฮะหน้าออกไม่ได้ครับผม แต่มันจะเจาะยากหน่อยหนึ่งนะ อันนี้เอาหน้าออกไม่ได้ฮะท่านผู้ชม ตัวใหญ่นะเนี่ย หน้านี้มันมาบล็อกเดียวกันเลยนะ ถือว่าดีอยู่นะแข็งแรงอยู่นะ ไอ้ตัวเล็กมันออกเอาหน้าออกได้นะท่านผู้ชม อ่า ตัวเล็กมันเอาหน้าออกได้นะสามนิ้ว แต่ห้านิ้วเอาหน้าออกไม่ได้นะฮะ เออเขาก็แข็งแรงอยู่นะ หลังก็ออกไม่ได้หน้าออกไม่ได้นะทำบล็อกมาบล็อกเดียวกันเลยเออดีๆครับผม ด้านข้างออก ด้านข้างออก ด้านหน้าออกไม่ได้ผมนึกว่าด้านหน้าออกได้นะโอ้โห มันต้อง นะก่อนอื่นเราก็ต้องเนี่ยหา ใส่ไฟก่อนนะตามหลักนะท่านผู้ชม เนี่ย ช่องไฟช่วง วอลลุ่มนะ พวกไฟพวกวอลลุ่มพวกเนี่ยหน้าแท่นเนี่ยต้องทำให้ให้เนียนก่อนเลยนะดีก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมครับผม นี่ ต้องทำการขันน็อต ทำการ ติดตั้ง สายวอลลุ่มอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ ไม่งั้นปุ๊บ มันจะลงติดยากขันไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนี่เพราะมันถอดไม่ได้นะ ด้านหน้าด้านหลัง ต้องเช็คด้วยนะฮะอันนี้ผม กล่องใหญ่มัน เอาหน้าออกไม่ได้นะท่านผู้ชม ต้องใส่หลอดไฟ ใส่หลอดไฟให้เสร็จเรียบร้อยนะ วัดกีสายออกเรียบร้อยเพราะมันถอดไม่ได้ โมลุ่มสวิตช์ พวกนี้ครับ ต้อง ให้เรียบร้อยเลย <laughs> จอดู จอดูเสร็จไม่เอาอันนี้ลงเลยไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ย ต้องเอาอุปกรณ์ด้านหลังให้เข้าให้ได้เสร็จหมดเรียบร้อย บัตรกรีสายเรียบร้อย นานาเหมือนกันเนี่ย เพราะมันถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้เลย แล้วผมนึกว่ามันถอดนะผมก็หาอยู่น็อตอ้าวทำไมไม่มีน็อตถอดไม่ได้นะก็พับมานะ ถอดได้แต่ข้าง ด้านข้างนี้ นะฮะ ก็บางๆนะ แต่เราใช้หม้อแปลงใหญ่ๆนะ มันต้อง มีกล่องแหลกนะยกไม่ได้ยกขึ้นปุ๊บบิดทันทีนะ กล่อง มันไม่มีคานด้านล่างนะรุ่นนี้นะ ให้เหมือนกับรุ่นเนี่ยด้านล่างกล่องด้านล่างนี่มีคานนะก็มีคานเสริมมา สองฝั่งนะ คานเหล็กเสริมมาแต่อันนี้ไม่มีนะ กล่องรุ่นนี้ไม่มีคานเสริม มาแล้วนะฮะอัปเดตกล่องอัปเดตนะฮะสำหรับ ของ ห้าจุดสอง นิ้วใช่ครับ เราก็จะได้ใช้พัดลมใหญ่นะ ถ้าเราใช้แบบลักษณะ สี่คนหามนะก็ใช้กล่องห้านิ้ว ห้าจุดสอง เนี่ย ห้าจุดสอง ถึงหกนิ้วนั่นแหละท่านผู้ชม เพื่อจะได้ใช้พัดลม นะ สำหรับบิดเนี่ย มันต้องใช้พัดลมตัวใหญ่ๆนะถึงจะดีที่ผมทำให้ชมเนี่ย มัน มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะท่านผู้ชมครับผม สำหรับประหยัดเฉยๆครับ พัดลมเล็กๆนะเวลาเราอัดจริงๆตุ้ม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 อยู่มันร้อนนะครับท่านท่านผู้ชม บิดเนี่ยฮะมันร้อนมากเลยนะ ถ้าอยากให้ดีก็ต้องใช้กล่อง สี่จุดสอง ถึง ห้าจุดสอง นั่นนะเพื่อเราใช้พัดลมให้มันใหญ่นะเหมือนกับรุ่น รุ่นใหญ่ๆแม้ที่ผมทำให้ดูของที่ผมเอามาให้ชมฮะกับ สี่ สอง สอง นะเขาก็ใช้กล่อง ห้าจุดสอง นี่แหละท่านผู้ชมเนี่ย พวก C พวกเนี่ยไอ เอ็น ที เอส อะไรวะ เอ็น พี อี เอ็น พี เอส เนี่ยใช้กล่องใหญ่นะยี่สิบนิ้ว นะ ก็กล่อง ห้าจุดสอง นี่แหละ เพื่อต้องใช้พัดลมตัวใหญ่ระบาย ความร้อนนะท่านผู้ชม คลิปนี้มาให้เอามาอัปเดตให้ชมครับว่ากล่องมาแล้วนะ ห้าจุดสอง นะก็จะ คลิปหน้าก็จะทำการลั่นนะนี่ ลั่นวัด switching ดูนะ switching ไอ้สองแกนนี่ เหมือนกับ ควรสองหัวเนี่ยมันจะสวิตช์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไหมตามที่เขาโฆษณา นะพอเราสั่งร้อยยี่สิบนะมัน มันสั่งได้ร้อยสามสิบห้า ร้อยยี่สิบห้า สั่งได้ครับนะ แต่ผมสั่งร้อยยี่สิบมา ไฟขึ้นมันก็จะน่าจะร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสามนะ capa เราก็ ร้อยยี่สิบห้าโวลต์ นะ ที่เรียกว่าจะใช้สี่ร้อยห้าสิบมันก็มีเหมือนกันนะฮะรุ่นแบบแต่มันความจุมันน้อยนะครับท่านผู้ชม พัน สี่พันเจ็ดอะไรประมาณนี้มันมันน้อยอะ มันน้อยแต่ก็ ราคาก็ พอๆกันนะแปดสิบกว่าบาทเก้าสิบบาทเหมือนกันนะ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe นะกดติดตามนะให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ